สวัสดีค่ะ สำนวนไทยในการสื่อสารวันนี้ ขอเสนอสำนวนที่ว่า กินปูนร้อนท้อง ชาวบ้านเชื่อกันว่า การที่ตุ๊กแกร้องนั้น เป็นเพราะมันกินปูนเข้าไป จึงทำให้ร้อนในท้อง จนต้องร้องตุ๊กแกออกมา สำนวนนี้ใช้ในความหมายที่ว่า ผู้ใดทำความผิดสิ่งใดไว้ พอมีคนพูดเปรยๆถึงความผิดเรื่องนั้นในกลุ่มเพื่อนฝูง ทั้งทั้งที่ไม่มีใครทราบว่าใครเป็นผู้ผิด บุคคลนั้นก็จะปฏิเสธในทำนองร้อนตัวไปก่อนว่า ตนไม่รู้เรื่อง เป็นเหตุให้ผู้อื่นรู้ว่า บุคคลผู้นั้นคือผู้ทำความผิด ดังตัวอย่างคำพูดที่ว่า ฟังสิ เรายังไม่ทันจะว่าอะไรเขาเลย เขาก็ปฏิเสธคอเป็นเอ็นเชียว ยังกับตุ๊กแกกินปูนร้อนท้องแน่